สาธุสาธุสาธุค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ ค่ะ เป็นวันพระนะคะ เราได้มาเดินธุดงค์ที่ภูลังกาค่ะ เรามาตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราคม แล้วเราก็มีกำหนดการจะกลับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราพักอยู่กลางป่านะคะ ซึ่งเป็นกลางหุบเขานะคะ แล้วก็ จะเห็นได้ว่าจะมี ลานพญานาคนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นเกล็ดพญานาคนะคะ คาดว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วน น่าจะเป็นส่วนหัวนะคะ ที่ที่เป็นลานพญานาคที่เราได้มา เขาเรียกตั้งตั้งแคมป์ตั้งกลดปักกลดธุดงค์อยู่ตรงนี้นะคะ คืนนี้เป็นคืนที่สามแล้วค่ะ ที่เราพักที่นี่ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราต้องปีนเขาใช้เวลาปีนประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ กว่าจะถึงจุดนี้ซึ่งเป็นใจกลางของภูลังกานะคะ เมื่อวานนี้เราก็ได้เดิน ขึ้นไปธุดงค์บน บนเขาซึ่งเป็นพระธาตุของปู่วังปู่เสาค่ะนะคะ แล้วก็ไปที่ถ้ำนาคากันค่ะ ก็ใช้ระยะเวลาการเดินประมาณไปกลับอยู่ที่ หก ชั่วโมงค่ะ เราปีนป่ายไปตามเขานะคะค่ะ เป็นการเดินธุดงค์แล้วก็ภาวนาไปด้วยค่ะ ค่ะ ก็อนุโมทนาบุญสาธุเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ร่วมทำบุญเสบียงบุญ เสบียงอาหารภูลังกาในครั้งนี้นะคะ ค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกสี่ คณะธุดงค์พระอาจารย์อังคารและพระอาจารย์คำดี้ นะคะ ก็ได้เดินทางมาถึง ลำธารกระดูกควาย ซึ่งเอ่ออยู่ตรงถ้ำค้างคาวนะคะ ก็ เราเดินธุดงค์มาถึงจุดนี้เวลาบ่ายสามโมงค่ะ ก็ได้ตั้ง จุด พักแรมกันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นลำธารที่ น้ำแห้งไปแล้ว ไม่มีน้ำนะคะ นะคะ ก็อยู่กลางป่าเลยค่ะ กลางหุบเขานะคะ ของภูลังกาค่ะ ซึ่ง คนที่มาเที่ยวส่วนใหญ่นะคะ ที่มาภูลังกาเนี่ย เขาก็จะไปที่ถ้ำนาคา แล้วก็ขึ้นไปบนพระธาตุกองข้าวนะคะ แต่เราเป็นคณะธุดงค์แสวงบุญ ภาวนาแผ่เมตตานะคะ อุทิศบุญกุศลนะคะ ให้กับ ภูมิเจ้าที่นะคะ แล้วก็เป็นการฝึกฝนตนเอง ฝึกความอดทน ฝึกวิริยะอุตสาหะ เมตตาทุกอย่างเลยค่ะนะคะ ในการมาธุดงค์ในครั้งนี้ค่ะ ดูจาก ภูมิประเทศนะคะที่เราพักก็จะเป็นพื้นดินทรายค่ะนะคะเป็นลำธารเล็กๆซึ่งเป็นลำธารที่ไปเชื่อมต่อกับ ทางไปป่ากินนารีค่ะ นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นแม่ขาวนะคะแม่ขาว แล้วก็แม่ชี
<laughs> มาหา
ค่ะแล้วก็อึ๊บอ่าข้ามลำห้วยนิดนึงนะคะเราก็จะมีก่อไฟตั้งแคมป์
มาหาพระหาหมอยาเด้อ หาหมอยาเด้อ
ต้มน้ำนะคะแล้วก็ต้มยาค่ะ
หาหมอยา
นะคะ ก็
หาหมอยา
เอ่ออันนี้คุณลุงถมทำอะไรคะ
จัดยาครับ
อ๋อจัดยา
ครับประดงแดง
ประดงแดง
ประดงเอ็นครับ
ประดงเอ็น
แล้วก็พญากำลังกำลังหนุมาน
อ๋อพญากำลังหนุมานแก้โรคอะไรคะ
แก้โรคแก้ปวดเมื่อยครับยายากำลัง
อ๋อเป็นยากำลังนะคะ
ครับชูกำลัง
อ๋อเป็นยาชูกำลังก็วันนี้เราเดินกันเอ่อสี่ห้าชั่วโมงใช่ไหมขึ้นเขาลงเขาเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็เลยต้องจัดยาบำรุงร่างกายกันนิดนึงค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นท่านพระอาจารย์อังคารค่ะหลวงพี่โมค่ะซึ่ง มีเมตตานะคะนำคณะ มา
ตีลังกาลงหล่องเลย
ที่ <laughs> มามาธุดงค์ในครั้งนี้ค่ะภูลังกาค่ะนะคะน้องกระแตก็กำลังเย็บ
ไปสรุปให้ทีเดียวอยู่ทางข้างล่าง
ถุงเป้นะคะถุงถุงถุงเต็นท์นะคะถุงเต็นท์เพราะว่าตอนช่วงเราเดินธุดงค์ก็เราทำขาดนะคะ ก็ ก็เดี๋ยวมีพระอาจารย์คำดีค่ะท่านพักอยู่ด้านหลังนะคะเราก็จะไม่ไปรบกวนท่านค่ะค่ะอนุโมทนาสาธุบุญค่ะ สาธุค่ะ สาธุสาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุค่ะ
ใจสู้ซะอย่างต้นไม้ก็หักหมดแหละข้างหน้า ตรงนี้เป็นส่วนด้านหลังของ ท่านนะคะ เป็นช่องแคบ ซึ่งทุกคนต้องปีนนะคะ พี่จารู้สึกว่าคุ้มค่าไหม
ถ้าถ้าท่านเลยวัยนี้ไปไม่ไหวแล้ว ถ้าขึ้นเลขห้าอย่ามา
พี่ อันนี้เราใช้เวลากันเดินกี่ชั่วโมงแล้วคะ
เพราะเรามาทางพิเศษ
ค่ะ ทางนี้จะเป็นเฉพาะของนายพรานหรือว่าพระภิกษุสงฆ์ เดินธุดงค์หรือว่าเดินทางนะคะ
ทางที่
ตัวป่าเราพอสู้อยู่
ข้างบน
เอาเอาเอากระเป๋าวางไว้ก่อนได้ไหม
หนูพี่หนูขึ้นทางนี้หนูขึ้นทางนี้ ตรงไหนก็ขึ้นรถนั่นแหละขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเบียงไปอย่างนั้นแหละ พี่เฟิร์นเอากระเป๋าวางไว้ก่อนใส่ตัวก่อนแล้ว
รู้เลยว่าอีเป้
ครับวันนี้วันที่ สิบเก้า
เออตอนขึ้นเขานี่แหละ
มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หูดัง
ณ ภูลังกานะครับ
ออกก้อนตีน
นะนี่ก็คือสภาพแต่ละคนนะครับที่
ตีนเป็นหยังสร้างมันแต่ว่าหูดังหันใจได้บ่ตาย
ปีนเขาขึ้นมานะครับ ดูสภาพนะครับ
ถ้ามาขันมัน
แต่ทุกคนก็บอกว่ายังไม่เหนื่อย ยังไหวยังไหว
ไม่ไม่หรอกครับ
นะครับ
เดี๋ยวพอขึ้นไปถึงปุ๊บก่อนนอนก็ขอ
โอ้นี่บ่ เบิ่งแต่นี่บ่
ขอสแตมสักหนึ่งเม็ด
เจ้าของอาจารย์เหรอ อ๋อ
เดี๋ยวกระเป๋า มันดันกระเป๋าไง ไม้มันดัน ระวังระวังระวัง โอเคเดี๋ยวหนูไปหักไม้นั้นออกเลย
เดี๋ยวนะต้นไม่ต้องดัน
อย่าเพิ่งดันค่ะอย่าเพิ่งดัน
โอเค อ่าพี่ต้องดึงดึงดึงไว้แล้วก็มัดใช่ไม่ต้องไว้ข้างหลัง โอเคไม่ยังไม่ไม่ออก
โอเค
ไม่ไม่ออก อันนี้สะพายแบบหนูไหม อันนี้สะพายแบบหนูไหม อันนี้ไม่ได้
ไหน อันนี้เหรอ
อันนี้สะพายลงคออย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไป พี่พี่ก็จะไปพี่ก็มอง
อันนี้มันไม่ได้
เข้าใจคำว่าทีมเวิร์คของหลวงพี่ยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
เสือมาก่อนพี่ส่งเสือมาก่อน
เดี๋ยวดันตูดให้เดี๋ยวดันตูดให้ อึ๊บ
พี่จำได้อะไรที่หมอมาได้
อึ๊บ อึ๊บ
ติดกระเป๋า ถ่ายด้วยเหรอไม่ต้องแล้วมั้ง
มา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 รีบมาเรารู้อยู่
อ่ะวิดีโอ
รออย่าอย่าไปบอกพี่เต้
อ๋อเหรอ